สวัสดีครับ วันนี้พบกับบอล Subaru พระรามสอง วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งอัตราการเร่งความเร็วในโหมด Cruise Control Adaptive ของ Subaru Forester และ Xv นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ จะมีปุ่มใต้พวงมาลัยซ้ายมือนะครับ ให้เรากดขึ้นลงจนเจอคำว่าเซตที่หน้าจอ กดตรงกลางนะครับ ค้างไว้ เลื่อนไปที่คำว่า EyeSight แล้วกดปุ่ม Enter เลื่อนไปที่ Cruise Control Acceleration Characteristic นะครับ กดเข้าไป ทีนี้จะมีเลเวลทั้งหมด สี่ เลเวลนะครับ หนึ่ง Eco Comfort Standard แล้วก็ Dynamic นะครับ ให้เลือกโหมดที่เราชื่นชอบได้นะครับ ถ้ายิ่งเลเวลสูงก็จะเร่งเร็วยิ่งขึ้นนะครับ สมมุติเราเลือกที่ Eco ก็กด Enter นะครับ Setting Complete เรียบร้อย
คลิปต่อๆไปมีอะไรเดี๋ยวบอลจะลงมาในเพจบอล Subaru พระรามสอง และในช่อง YouTube นะครับ ฝากติดตามด้วยขอบคุณครับ